เอาละครับวันนี้พบกับคุณสิงห์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางฮะสวัสดีครับคุณสิงห์ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสิงห์นำอะไรมาฮะ
ก็วันนี้นะคะสิงมีสารสกัดงาดำนะคะซึ่งเป็นงาดำนะคะสายพันธุ์อุบลราชธานีสามค่ะตัวนี้นะคะเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการวิจัยนะคะจากศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานีวิจัยกันมาสิบหกปีแล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนามานานมากแล้วนะคะแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยตัวนี้นะคะเรานำมาสกัดนะคะเป็นน้ำมันสกัดจากงาดำค่ะซึ่งมีสารเซซามินสูงนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดค่ะมีทั้งกลุ่มไฟโตสเตอรอลนะคะแล้วก็วิตามินอ ีแล้วก็กลุ่มกรดไขมันชนิดดีด้วยค่ะ
มันผลิตยังไงถึงออกเป็นแบบนี้เนี่ย
มันเป็นน้ำมันเกรดที่เรียกว่าพรีเมียมมากๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยใช้กรรมวิธีการสกัดที่เฉพาะเจาะจงแล้วใช้วิธีการสกัดเย็นด้วย
อืม
นะคะเมื่อสกัดออกมาแล้วนะคะมันจะได้ออกมาเป็นน้ำมันใสๆสีทองแบบนี้เลยค่ะพี่หนุ่มตัวนี้นะคะเราใช้โรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะคะซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะแล้วก็สามารถที่จะผลิตสินค้าได้ในระดับ Pharmaceutical Grade นะคะหรือที่เรียกว่าเป็นเกรดยาเลย
ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะพี่หนุ่ม
กินกี่เม็ดเนี่ย
ตัวนี้แนะนำทานวันละสองเม็ดนะคะแล้วก็ทานง่ายค่ะไม่มีกลิ่นคาวพี่หนุ่มลองลองดมดูไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะทานง่ายใช่ค่ะ
จริงเหรอเอาดมก่อนนะ อืมไม่มี กินกี่เม็ดฮะ
สองเม็ดค่ะ
สองเม็ดนี้เลยนะนี่นะอ่า งับ
อืม
งามือ ดีนะ
ดีค่ะทานได้ทุกวันค่ะตัวนี้ที่บ้านซิงก็ทานอยู่นะคะแล้วก็คุณแม่ทานอยู่ทานตัวนี้นะคะร่วมกับการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะไม่มีกลิ่นออกมาใช่ไหมคะพี่
ไม่มี
ใช่ทานง่ายค่ะตัวนี้ทานได้ทุกวันค่ะ
คือไอ้ไอ้สายพันธุ์อุบลราชธานีสามมันดียังไง
เป็นสายพันธุ์ที่วิจัยมานะคะเวลาที่เรามีสายพันธุ์ที่ต่างกันเนี่ยสารสำคัญต่างๆมันก็จะออกมาแตกต่างกัน
ไหนๆวันนี้มาแล้วขอโปรโมชั่นพิเศษหน่อยนะครับวันนี้
โปรทิว่า Black Seeds นะคะน้ำมันงาดำสกัดเย็นเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะรับไปเลยนะคะอีกหนึ่งกระปุกฟรีนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าโทรเข้ามานะคะหนึ่งร้อยสายแรกรับเพิ่มไปเลยอีกสองกระปุกค่ะได้ทั้งหมดสี่กระปุกรวมมูลค่าทั้งหมด หกพันสามร้อยหกสิบ บาทวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะโทรสั่งเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ หรือสั่งผ่านไลน์ก็ได้ค่ะ แอท บี เอส เก้าเก้า
อ่ะขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะโปรทิว่า Black Seeds น้ำมันงาดำสกัดเย็นเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแถมไปเลยค่ะหนึ่งกระปุกเท่านั้นยังไม่พอนะคะหนึ่งร้อยสายแรกค่ะรับไปอีกสองกระปุกรวมมูลค่า หกพันสามร้อยหกสิบ บาทวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรสั่งเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ ไลน์นะคะ แอท บี เอส เก้าเก้า เพิ่มเพื่อนแล้วสั่งซื้อได้เลยค่ะอย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ
มีแอดนำหน้านะ บี เอส เก้าเก้า นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ